ศาลรัชดาแต่ก็ไปมาศาลธัญบุรีแต่ก็ไปมา ทุกที่ทุกทางอาจารย์นี่ไป บรรยายธรรมที่ภาคใต้มาไปพระธาตุอะไรสักอย่างไม่รู้แม่ทัพภาคอะภาคอะไรก็ไม่รู้เขาเดินมาเต็มไปหมดเลย 40-50 คนเดินอยู่ในวัดมาเดินทัศนศึกษาอะไรก็ไม่รู้นายผู้ใหญ่พาพวกทหารเนี่ย มากันอาจารย์เนี่ยอุตส่าห์เดินหลบไปนะเดินหลบเพราะว่ากลัวว่าจะทักอาจารย์ปรากฏก็มาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปแม่ทัพภาคมาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปหมู่มีภาพบรรยากาศมีคลิปวิดีโอหมด เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคนมันก็อาจจะด่าอาจารย์มันก็เอาอาจารย์ไปค่อนแขวะด้วยวิธีการรู้ไหม แหมรู้ตารางทหารเขาล่วงหน้าเราสิเลยไปเดินเฉิดฉายเขามาขอถ่ายรูปแน่ สารแหน่กับกูอีกรู้ว่ากูรู้ตารางแม้กระทั่งแม่ทัพภาคจะมากูยังรู้ด้วยเนี่ยกูเป็นใครเนี่ยโอ้โหเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์มากกูเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วมั้งเนี่ยถึงสามารถรู้ว่าแม่ทัพภาคจะเดินทางไปตรงไหนได้พาคณะทหารไปตรงไหนเนี่ยคนมันค่อนแขวะในสังคมหน้าที่เราคืออะไรใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรปล่อยมันไปเรามีสติอยู่กับปัจจุบันทำประโยชน์ของตัวเราเองให้ถึงพร้อมหน้าที่เราคือทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเอง ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้ไปตอบโต้ไปตีกัน มีคนคนหนึ่งบอกอาจารย์บอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ตั้งกลุ่มต่อสู้กับพวกนี้เลยไปสู้กับมันทำไมกูไม่ลบราค่าฟันกับหมานะกูชนะกูลบกับมันไม่ชนะแล้วมันกัดแข้งกันมันงับหำกูขึ้นมาทำยังไงเลยทีเนี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันวิธีการคืออะไรเราทำงานของเราไปตามปกติอย่าไปสนใจใครจะทำอะไรปล่อยให้มันทำไปหน้าที่เราคือแก้ไขตัวเองในปัจจุบันขณะอะไรที่เราเห็นแล้วว่าไม่ดีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยแล้วทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองให้ถึงที่สุดในปัจจุบันขณะให้ได้แค่นั้นพอเพราะฉะนั้นใครจะ toxic ใส่เราปล่อยมัน toxic ไปหน้าที่เราคืออย่า toxic กับตัวเองและอย่าเอาการ toxic นี้ไปใส่ใครก็พอ ขอวิธี ช่วยเพื่อนออกจากเมียหน่อยครับ เพื่อนไม่ยอมไปไหนเลยครับ ขอวิธีการเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเดียวหน่อยครับ อ๋อคือไปง่ายๆคือมึงหึงเพื่อนมึงว่างั้นเถอะ มึงบอกว่าขอชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวหน่อยก็คือมึงจะให้เพื่อนมึงออกจากเลิกกับเมียมึง แล้วก็มาอยู่เป็นโสดแบบเดียวกับมึงแล้วก็มาคบกันได้กับมึงใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ยมึงก็จะไปพาเขาออกจากความเป็นเมียกับเป็นผัวกันเนาะ อย่าไปทำอย่าไปพากกัน เราอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวของเราเราก็ใช้ชีวิตไปแต่อย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้เขาเลิกกันมาไม่ดี ถ้าพอใจกับชีวิตแล้วจำเป็นต้องมีเป้าหมายชีวิตไหม ก็ไม่จำเป็นแล้วแต่ถ้าเราพอใจแล้วก็เอาในปัจจุบันนั่นแหละตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตว่าเราจะรักษาอัตภาพของความมั่นคงนี้ไว้ได้ให้ตลอดกาลยาวนานที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ไม่ได้อยากขยับไปมากกว่านี้แล้วพึงพอใจต่อการกระทำในปัจจุบันแล้วก็รักษาอัตภาพตัวนี้ไว้เราต้องไม่ลืมว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมดังนั้นอย่าคิดว่าไอ้วันนี้ที่พึงพอใจต่อการใช้ชีวิตของตัวเองแล้ววันหน้าไม่ได้การันตีว่ามันจะไม่ล่มจมล้มเหลววันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะเสื่อมสลายแตกทำลายไปก็ได้วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะล่มจมล้มเหลวอาจจะหมดเนื้อหมดตัวก็ได้อันนี้จังไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นไปเป็นธรรมดาเพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงไปทุกสถานการณ์ที่เราลงมือกระทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เดินหน้าให้ยิ่งขึ้นไปโดยไม่ต้องไปพยายามมีพยายามเป็นแค่เดินไปตามเหตุตามผลตามหลักเกณฑ์หลักการก็พอนี่เรียกว่าการพอประมาณในการใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาทของตนเอง ภูตผีปีศาจเจ้าที่เจ้าทางมีอยู่จริงไหมทำไมบางคนถึงเห็นถึงรู้สึกทำไมบางคนถึงไม่เห็นไม่รู้สึก จริงๆมันแล้วแต่อินทรีย์บารมีของคนนะเนาะบางคนก็เห็นได้บางคนก็เห็นไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วแต่การสร้างเหตุปัจจัยร่วมกันมาอันนี้ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสงสัยเพราะไม่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเรามันก็อยู่ในภพภูมิของมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเราเห็นมันก็ทำอันตรายแก่เราไม่ได้แก่แค่เราเนี่ยไปปรุงแต่งให้เกิดความกลัวไปเองเท่านั้นเองเราไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้ก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วเรากลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยซ้ำบางคนเห็นต่อให้มีความกลัวแต่สุดท้ายไอ้ความกลัวที่เราไปเห็นนั้นมันก็กลับมาทำอันตรายแก่เราไม่ได้ดังนั้นต่างคนต่างอยู่ไปไม่ต้องไปกังวลอะไร อย่าแก้ติดการพนันออนไลน์ มึงก็แค่เลิกเล่นนะแค่นั้นเอง ถ้าเลิกเล่นไม่ได้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปง่ายๆมันทำอะไรไม่ได้อะวิธีการคืออะไรเราต้องมองเห็นโทษของมันเยอะๆเหมือนที่อาจารย์บอกตอนแรกจะทำอะไรก็แล้วแต่มองเห็นโทษจากสิ่งที่ทำถ้าเรามองเห็นโทษมากพอเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นมองเห็นโทษเยอะๆเราจะได้เดินออกจากความเห็นผิดเหล่านั้นได้ เรามองเห็นโทษว่าเอ้ยเวลาเราเล่นการพนันออนไลน์มันเดินสู่ความล่มจมต่อชีวิตเรายังไงมันเดินต่อการหมดเงินหมดทองเสียเงินเสียทองของเรายังไงมองตัวนี้ให้เห็นให้ได้ อย่างนี้นะแล้วเราจะมีอุบายในการเดินออกอย่าไปมองเห็นประโยชน์ว่ามันได้ตังค์นะมันเอาเงินมาหมุนได้ถ้ามองเห็นประโยชน์แบบนี้เราจะเลิกเล่นไม่ได้มองเห็นแต่โทษอย่างเดียวอย่าไปมองเห็นประโยชน์เวลาจะเดินออกจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มองเห็นโทษอย่าไปมองเห็นประโยชน์ของมัน เฮ้ยเราบรรยายถึงกี่โมงนะเที่ยง ที่นี่มีถ่ายรูปไหม มีเหรอที่นี่ต้องถ่ายรูปป่ะ ตอนเลิกต้องมีถ่ายรูปป่ะ มีเหรอ หมายถึงถ่ายเฉพาะ พวกอาจารย์ใช่ไหม อ๋อไม่มีถ่ายแยกเนาะโอเค ถ่ายทีละคนเลยเหรอ กูตายก่อนกูไม่ได้กลับนะ วิธีการรับมือกับปัญหาและอุปสรรค ในช่วงการทำงานและการวางแผนรับมือกับมันอย่างไร วิธีการรับมือกับปัญหาและอุปสรรคในการทำงานวิธีการง่ายๆคือตั้งสติสัมปชัญญะ คนเราเวลารับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าไม่ได้เพราะขาดสติ มันเดินอยู่บนความประมาทเดินอยู่บนความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ไม่มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวในขณะนั้นเวลาเจอปัญหาก็เกิดความลนลานเกิดการเสียเซลล์เกิดความเสียใจมัวแต่ละล่ำละลักอยู่ไม่เอาสติสัมปชัญญะไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีสติปัญญาย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นเวลาเกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่ช้าลงอย่าเพิ่งเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนกให้ตั้งสติสัมปชัญญะแล้วกลับไปมองจุดเริ่มต้นจุดต้นเหตุของการงานนั้นว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไรคือต้นเหตุหาต้นเหตุได้เจอแล้วกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุนั้นแต่ส่วนผลที่มันออกมาแล้วมันเสียหายไปแล้วต้องยอมรับตามความเป็นจริงนั้นอย่าไปคิดว่าเราจะโกหกยังไงจะปิดบังความผิดนี้ยังไงไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยล่มจมล้มเหลวมากกว่าเดิมถ้าถูกเปิดเผยความผิดนี้ออกมาดังนั้นสิ่งที่ผิดไปแล้วเปิดเผยให้ชัดเจนเปิดเผยให้ชัดแจ้งแล้วไปแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วดำเนินการต่อไปให้ถูกต้องเพื่อให้ปัจจุบันขณะเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนอีกต่อไปไอ้ที่ผิดไปแล้วแก้ไม่ได้แล้วแก้ในปัจจุบันขณะให้ดีก็พอวิธีการทำใจอย่างเดียวคือตั้งสติสัมปชัญญะอย่าเกิดความหวาดระแวงอย่าเกิดความหวาดกลัวสติเท่านั้นเป็นตัวสำคัญมากถ้าระลึกรู้ตัวได้ว่าในขณะนี้กำลังเกิดอะไรอยู่เดี๋ยวปัญญาอุบายเป็นเครื่องออกจะมาเองตามที่เราเคยเรียนมาตามที่เราเคยมีประสบการณ์มาเดี๋ยวมันจะหาหนทางวิธีในการแก้ไขปัญหาได้คนเนี่ยมีความฉลาดเฉลียวมากขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อเจอปัญหาขาดสติเดินไปสู่ความประมาทคนนั้นจะไม่สามารถหยิบฉวยเอาสิ่งที่ตัวเองเนี่ยศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาในขณะนั้นได้เลยแต่ใครก็ตามที่มีสติสัมปชัญญะแม้ความฉลาดตัวเองจะน้อยแต่มีประสบการณ์มากเขาจะสามารถนำประสบการณ์ตัวนั้นมาแก้ไขปัญหาในปัจจุบันขณะให้ดีได้เพราะอะไรเขามีสติสัมปชัญญะของเขาเองเพราะนั้นตั้งสติก่อนอันดับแรกนั่นคือวิธีการเตรียมตัวเตรียมใจที่สุดคือตั้งสติแล้วก็หาอุบายเป็นเครื่องออกจากปัญหานั้น มีใครถามไม่ไหม ยกมือเอานะ โอ้ยเหนื่อยวะ กูเหนื่อยตรงว่าหวยออกอะไรคะนี่แหละไม่ได้เหนื่อยอะไรนะ แฟนด่าเกิดจากมีกรรมไหมครับเกิดจากสันดานมึงจ้า สันดานมึงไม่ดีเขาจะด่ามึงทำไมล่ะ เพราะสันดานมึงไม่ดีเขาเลยด่าไงสันดานดีๆที่ไหนเขาจะมาด่ามึงล่ะก็มึงไปทำตัวให้เขาด่านะ สมน้ำหน้ามึงอะนะ เราควรทำงานคนเดียวโดยที่คนอื่นนั่งดู ทั้งที่ก็เป็นพนักงานเหมือนกัน เราควรยอมทำคนเดียวหรือด่าดีคะ เราควรทำงานไปคนเดียวโดยที่คนอื่นนั่งดูทั้งที่ก็เป็นพนักงานเหมือนกันคำถามคือมันเป็นความรับผิดชอบของใคร ถ้าเป็นความรับผิดชอบของเราเรารับผิดชอบกิจการงานหน้าที่การงานของตัวเองให้ดีพอ แต่ถ้าการงานนั้นเป็นการงานหน้าที่ในการทำร่วมกัน ให้เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ที่เหลือให้เขาไปรับผลจากการกระทำของตัวเราเองไม่เกี่ยวข้องกับเรา เขาจะเอาเปรียบไม่เอาเปรียบให้เราเชื่อใจว่ามีคนดูอยู่แล้วเราทำหน้าที่ของเราไปดังนั้นถ้ามีคนดูว่ามันขี้เกียจเราขยันเดี๋ยววันหนึ่งเราจะได้รับผลตอบแทนจากความขยันนั้นด้วยตัวเราเอง ดังนั้นขอให้ทำไปเต็มที่ความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ความจริงที่ว่าไอ้คนคนนี้ชอบเอาเปรียบเพื่อนเดี๋ยววันหนึ่งความจริงนี้จะลงโทษมันเอง ถ้าความจริงเราเป็นคนขยันขันแข็งตลอดเวลาเพื่อนเอาเปรียบตลอดเวลาเดี๋ยววันหนึ่งความจริงที่ความขยันขันแข็งของเราจะส่งผลแก่เราเอง เดี๋ยวเราไม่ต้องไปเปลี่ยนใครนะอาจารย์บอกล้ำหลายรอบเปลี่ยนที่ตัวเองก็พอ